โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับกับเกมดราก้อนภาคสองวันนี้นะครับมาเล่นในช่วง สิบโมง เจ็ดนาทีครับมาดูกันซิว่าวันนี้นะครับจะรอดหรือไม่นะครับไม่รอช้านะครับกดไปเลยครับ เบ็ดละสิบละกันนะครับไปสักสิบหมุนนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะแตกแบบยังไงแตกแบบจึ้งหรือเปล่าวะเพื่อนๆนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับเป็นเกมค่าย พี จี นะฮะ อ่ะคนเล่นเขารู้อยู่อ่ะบอกแค่นั้นแหละนะครับ ดีบอกต่อมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะจ๊ะ วันนี้ก็มาบางๆครับ สวยครับ ไหลต่อไหม โอเคครับไปต่อครับ โอ้โหไม่เท่าไหร่เว้ย นะครับยังไงนะครับวันนี้ผมเน้นสุดครับไม่เน้นทรง โอเคไป ฟีเจอร์ออกหนึ่งรอบ ต่อไหม โอเคไป โอเคไปยังไหลต่อครับ โอเคไปโอ้โหเพื่อนๆได้เล่นนะเพื่อนๆเม็ดแรกก็โชว์เฟียวแล้วนะครับสำหรับใครอยากให้ผมปั่นให้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างนะครับขอเป็นยูแท้ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นพอครับ เออวายสวยโอเคคอมโบมังกรตื่น มังกรตื่นแล้วครับ โอ้โหก้อนโตมาครับสองเจ็ดศูนย์ครับแน่นอนเม็ดแรกเว้ย โอเคไหลกันต่อครับแบบยาวๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวคราวนี้นะครับขออนุญาตเพิ่มเบ็ดขึ้นไปหน่อยละกัน นะครับ ต้องบอกว่าไม่แย่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับไม่แย่ไม่ขี้เหร่เลย นะครับ สวยครับ สวยครับเพื่อนๆ ยังไง โอ้โหเต็มแผงเว้ย มังกรตื่นแล้วรอบนี้นะครับ มา ขอตื่นหน่อยแล้วกันครับ สวยครับวายแผงเต็มแผงครับ เต็มข้อครับก้อนโตมาอีกครับเพื่อนๆสองเจ็ดเจ็ดครับยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน ไหลกันแบบยาวๆครับเพื่อนๆถือว่าเกมนี้นะครับน่าสนใจนะครับ น่าสนใจเลยนะครับเพื่อนๆในคราวนี้ผมจะขออนุญาต เพิ่มหน่อยละกันขออนุญาตเพิ่มหน่อย นะครับ อือหือไหลกันแบบจุกๆนะครับเอาเข้ามาร้อยตอนนี้มี เก้าร้อยหก เก้าร้อยเอ้ยหกร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบแล้ว นะครับ ก้อนโตดีดขึ้นมาอีกครับสองแปดสามครับเออนะครับช่วงเวลา สิบโมงสิบนาทีนะตอนนี้นะครับเป็นและสี่สิบต่อเนื่องครับ ต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่นะครับ มองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับเพื่อนๆเกมอย่างนี้น่าสนใจนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป ไหลกันแบบยาวๆครับ โอ้โหแม่งเอ้ยเรียบร้อยเหลือสามสิบสุดท้ายเวน ตอนแรกคิดว่ามาสวย ขอไหล โอเคค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บเว้ยไปต่อโอเคเกือบหมดแต่กลับมาได้เกือบหมดแต่กลับมาได้ครับเพื่อนๆ เอาฟีเจอร์ออกมา โอ้โห มาดีร้อยห้าสิบครับ โอ้โห combo แลแล combo แลแลกลับมายืนครับกลับมายืนได้ครับ เอาละครับ โอ้โหไปต่อครับ เต็มแปดสิบไปเต็มแปดสิบอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวโอเค ยังไงมาดีนี่ให้มันได้อย่างนั้นครับมังกรตื่นครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ โอเคเข้าฟีเจอร์ครับเข้าโบนัสกันมาครับ เม็ดละสามสิบครับ ดูสิจะแตกเท่าไหร่ครับเพื่อนๆใช้ระยะเวลานะครับห้านาที นะครับแค่นี้ก็เลิกได้แล้วครับ โอ้โหคิดว่าจะโดนนะรอบแรกนะครับ คิดว่าจะโดนนะแต่กลับมาได้ครับ เอาออกเกือบ สองเค น่ามี สองเค แน่นอน โอ้โห สวยวายอย่างนี้ครับ ลั่นๆครับผมบอกเลยครับ เอาออกเน้นๆครับ เอาออกเน้นๆครับเพื่อนๆยังไหลไม่หยุดครับนะตอนนี้ยังไปได้ต่อ เอาว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆเอาเข้ามาแค่เบาๆครับ เอาออกแบบบึ้มๆกันไปครับ จบครับเม็ดนี้ครับ โอ้โหเห็นไหมครับระยะเวลาห้านาทีครับแตก สามเคครับ นะครับตอนแรกคิดว่าจะโดนนะแต่กลับมาได้ครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับสำหรับเกมค่าย พี จี กับช่วงเวลา เช้าๆนะครับ สิบโมง กว่าๆนะครับแตกแน่นอนนะครับสำหรับค่ายแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะจ๊ะนะครับวันนี้ขอไม่แจกเพราะว่าไม่ได้แตกบึ้มบั้มอะไรนะครับสำหรับใครอยากให้ผมปันให้รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะจ๊ะ